อร่อยมาก เป็นข้าวเหนียวทุเรียนสูตรใหม่นะคะ ทุเรียนพรหมคีรีบ้านเกิดพี่เอนะคะ มาแล้วค่ะ เมนูไหม้ของพี่เอศุภชัยนะคะ เมนูไหม้นะคะ ทุเรียนบ้านพี่เอนะคะ ทุเรียนพรหมคีรีศรีวิจิตรนะคะ แต่พี่เอนะคะ เอาทุเรียนที่มันสุกมากๆนะคะ ไม่ได้แบบแข้งน้องหนุ่มในนะคะ แบบนวลนวลแบบกินแล้ว แบบไอ้นี่แบบนิ่มๆได้กินแรงๆนะคะ มาทำเป็นข้าวเหนียวทุเรียนนะคะ ทุกคนค่ะพี่เอทำเมนูใหม่นะคะ ครัวบ้านพี่เอเป็นข้าวเหนียวทุเรียนนะคะ สูตรครัวบ้านพี่เอนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนค่ะ มันก็จะประมาณอารมณ์นี้นะคะ นี่ค่ะแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็มีทุเรียนโปะบนอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ตักไปด้วยนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ โอ้ ราดฉ่ำๆเลยแบบนี้นะคะ ข้าวเหนียวก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อร่อยมากนะคะ ทุเรียนดุ้งๆแบบนี้นะคะ อร่อยมากเลยค่ะสั่งกันได้นะคะ เดี๋ยวพี่เอลงไว้ที่เมนูครัวบ้านพี่เอนะคะ ครัวบ้านเอค่ะ ข้าวเหนียวทุเรียนนะคะแบบไม่เหมือนข้าวเหนียวทุเรียนสูตรคุณแม่คุณตาคุณยายเรานะคะ เป็นข้าวเหนียวทุเรียนสูตรใหม่นะคะ เลยอยากให้ทุกคนลองชิมดูนะคะ ว่าสู้ข้าวเหนียวทุเรียนสูตรรุ่นเก่าได้ไหมนะคะ สั่งกันได้นะคะ ข้าวเหนียวทุเรียนสูตรครัวบ้านเอค่ะ มาแล้วค่ะ ถึงแล้วนะคะ ทุเรียนบ้านพี่เอนะคะ ทุเรียนพรหมคีรีศรีวิจิตรนะคะ ก็คือทุเรียนสวนพี่เอที่พรหมคีรีนะคะ วันนี้มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่เอจะขายเป็นแบบว่าใส่บรรจุในกล่องนะคะ แล้วก็ส่งให้ทุกคนถึงบ้านเลยนะคะ รอติดตามนะคะ เราเข้าไปใน A Shop นะคะ แล้วเราเข้ามาดูใน Line at A Shop นะคะ นี่ค่ะ ทุเรียนน่ากินมากเลยค่ะ ลูกก็จะประมาณนี้นะคะ พี่เอจะขาย จะขายเป็นลังละ4 กิโลเนี่ยจะขายเป็นกล่องนะคะ พี่ยิบขาไปหยิบมาแล้วนะคะ ทุเรียนพรหมคีรีบ้านเกิดพี่เอนะคะ เมนูครัวบ้านเอเมนูนี้นะคะ ทุเรียนหลงฤดูนะคะ กระทงยังหลงทางเลยทำไมทุเรียนจะหลงฤดูไม่ได้ ใครได้กินทุเรียนช่วงหน้านี้ถือว่าเท่นะคะ เพราะปกติทุเรียนภาคใต้ช่วงนี้จะไม่ออกลูกนะคะ แต่บ้านพี่เอญาติญาตินะคะ ทั้งพ่อทั้งน้าเขิดน้าใจทุเรียนมาให้แล้วก็บอกว่าส่งให้พี่เอ เวลาส่งให้พี่เอเสร็จรับคนใต้อะนะคะ ปกติเวลามีอะไรดีๆเขาก็จะส่งให้ลูกหลานที่อยู่กรุงเทพนะคะ วันนี้นะคะพี่เอก็เลยเอาเมนูทุเรียนบ้านพี่เอพรหมคีรีนะคะ มาเป็นเมนูในครัวบ้านเอนะคะ ทุเรียนบ้านพี่เอนะคะ ทุเรียนบ้านพี่เอพรหมคีรีนครศรีธรรมราชนะคะ เราลองมากินทุเรียนที่อยู่อ้อมด้วยทะเลแล้วเขาเรียกว่า โอบกอดด้วย โอบกอดด้วยฝั่งขวางหน้าเป็นทะเล ฝั่งหลังเป็นภูเขา ตรงกลางก็เป็นสวนทุเรียนนะคะ ดูว่าทุเรียนของเราอร่อยและอุดมด้วยแร่ธาตุขนาดไหนนะคะ ทุเรียนที่ดีต้องทุเรียนพรหมคีรีศรีวิจิตรนะคะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ